สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยสำหรับวันนี้เอิญมากับรถ Honda Civic หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันเก้า จดปี สองพันสิบ เป็นรถบ้านเลยใครที่กำลังมองหารถที่ราคาถูกไว้ใช้งานนะคะแนะนำคันด้านหลังเอิญเลยนะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์สนใจคันนี้โทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยหรือแอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมเบอร์นี้ได้เช่นเดียวกันนะคะร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพเดี๋ยวเอิญพามาดูบอดี้ภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถของคันนี้รอบคันกันเลยไปชมคลิป สำหรับคันนี้นะคะเป็นโฉม เอฟ ดี รถสวยมากตัวนี้นะคะของเอิญก็ใครที่สนใจของเอิญมีรับประกันหลังการขายให้นะคะสามเดือนประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟดูแลให้เลยได้รถสีขาวแบบนี้ไปใช้งานเลยนะค่างวดในการผ่อนของตัวรถนะอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะคะสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญเพิ่มเติมได้เลยนะตัวนี้นะคะมาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบมัลติรีเฟคเตอร์กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยมาพร้อมกับตัวแม็กนะคะสวยๆหัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยนะตัวยางคันนี้นะคะ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะตัวนี้ล้อแม็กขอบสิบหกนะคะได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สามสิบ นะคะคันนี้สวยมาก นี่ ให้เห็นกันเลยนะกระจกเดิมๆของ Honda นะคะกระจกเดิม Honda มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยเลย โลโก้นะคะของ Honda อยู่ครบเลยนะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะว่ารถที่เนี่ยคัดเกรด A มาให้รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนนะคะมาพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็ท้ายนะคะเป็นไฟโดนัทแบบนี้เลยฝาด้านท้ายนะคะมีโลโก้ของตัว Honda ด้วยมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ติดตั้งตัวซุ้มล้อทั้งสี่เส้นมาให้เรียบร้อยเลย นี่หลังนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะพื้นที่ด้านหลังบอกเลยว่าเขาสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเอิญเปิดในส่วนตัว ด้านท้ายให้ดูกัน ตัวนี้ควบคุมการใช้งานนะคะเป็นกุญแจแบบนี้เลยนะ ด้านหลังรถนะคะพื้นที่กว้างขวางมากๆใส่สัมภาระกระเป๋าเป้นะคะได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ใบเลยด้วยให้เห็นรายละเอียดโครงสร้างกันบ้างนี่เม็ดอาร์คนะคะรายละเอียดต่างๆแผ่นกันความร้อนหัวน็อต เดิมๆเลย นี่ เป็นรถที่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆใครที่แบบว่าอยากได้รถที่ประหยัดผ่อนถูกนะคะคันนี้ก็เป็นเครื่องเบนซินอีกหนึ่งคันที่รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยเดี๋ยวเอิญพาไปดูภายในกัน นี่ ภายในรถคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมออปชั่นที่แผงประตูด้านข้าง กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อก ตัวล็อกกันเด็กกดก็มีมาให้เรียบร้อยเลย ตัวนี้นะคะ ตัดด้วยสีดำแล้วก็สีเบจแบบนี้เลยนะ นี่ ออปชั่น เซต รีเซ็ต นะคะ นี่เออลองสตาร์ทรถให้ดูกันเลย นี่เลย เลขไมล์รถนะอยู่ที่ สองแสนสองพัน โลนะคะ ก็ใช้ต่อปีอยู่ประมาณหลักหมื่นโลเท่านั้นเองนะคะ นี่เลย เดิมๆ หน้าปัดตัวรถนะ นี่เขาจะแยกเป็นสองจอแบบนี้เลยนะคะ สวยมากแบบใครที่ตามหาอยู่แนะนำเลย พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่อง แตรพร้อมโลโก้ของ Honda อยู่ครบเลย จอของคันนี้เป็นจอวิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็ ซี ดี นะคะ คันนี้ นี่จะมีช่องใส่ ซี ดี ให้ ออปชันนะคะ หมุนได้ปรับได้กดได้ แอร์ปรับออโต้แบบนี้เลย เพิ่มพัดลมแอร์ได้ นี่ลำดับนะคะ ตั้งเหมือนแอร์บ้านได้เลยนะ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ เปิดมาคือรู้ได้เลยว่าแอร์เขาเย็นจริงๆ ได้รถเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะ มีเบรกมือด้านข้างมาให้ แล้วก็ที่วางของ วางกุญแจรถ วางต่างๆได้ นี่เก๊ใส่ของสัมภาระ มีที่อิงไหล่ให้ พื้นที่กว้างขวางเลยนะคะ มาพร้อมเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจเลย เพดานด้านบน ก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่ มีกระจกมาให้เรียบร้อยรายละเอียดต่างๆ บอกเลยว่าคันนี้สวยและเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะคะ ราคาของคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลย ถ้าซื้อเงินสดคันนี้นะคะ ซื้อเงินสดไม่บวกแวตด้วย เพราะว่าเขาเป็นรถบ้านนั่นเอง นี่เลย สภาพเกรด A คอนโซลด้านบนต่างๆ ให้เห็นกันนี่ เรียบเนียนเลยนะ นี่เลย ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะคะ ยิ่งขับออกต่างจังหวัดคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่อืดด้วย นี่สำหรับเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เช่นเดียวกัน มีพนักอิงไหล่มาให้ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆ นี่เลย เพดานด้านบนด้านหลัง ไฟกลางนะคะ นี่ติดตามปกตินะ แล้วก็ด้านบนต่างๆ รายละเอียดต่างๆ มาดูรถกันได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพ เปิดทุกวัน เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นเลย ของเอิญนะคะ ออกรถไปไม่ต้องเป็นกังวลเลย ถ้าลูกค้าแบบกังวลว่ารถปีลึกของเอิญมีรับประกันอะไรให้บ้างนะคะ ของเอิญแถมฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินให้ หนึ่ง ปีเลยนะคะ ในกรณีที่รถดับกลางทาง หรือว่ารถน้ำมันหมดหรือกุญแจไว้ในรถนะคะ ของเอิญก็มีช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีนะ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายให้นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ รับประกันเครื่องยนต์ รับประกันระบบแอร์ ระบบไฟนะคะ ดูแลให้ สามสิบ อ่า สามเดือนนะคะ อยู่ เก้าสิบ วันนั่นเอง สวยมาก เดินพาไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะ ของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราไปชมตัวห้องเครื่องกันเลย สำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ iVTEC หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว E ตัวเครื่องยนต์ให้เห็นกันเลยว่า เครื่องสภาพดีมากๆ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมใดๆนะคะ ให้เห็นรายละเอียดต่างๆ หัวน็อตนะคะ ตัวน็อตโครงสร้าง นี่บางจุดยังมีมาร์คแต้มสีให้เห็นอยู่เลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ สวยกริบแบบนี้เลย แผ่นกันความร้อนตัวนี้จะไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่าเขาจะได้ระบายความร้อนได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้มาพร้อมสติกเกอร์ตัวรถอยู่ครบเลย นี่ รายละเอียดต่างๆ แบตเตอรี่ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ คันนี้เป็นตัว Honda Civic โฉม เอฟ ดี นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E เป็นรถปี สองพันเก้า นะคะ จดปี สองพันสิบ สนใจคันนี้ราคาตั้งขายที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยอีก สาม เดือน ประกันเครื่องเกียร์ ระบบแอร์ ระบบไฟดูแลให้นะคะ สนใจโทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ถูกใจคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆให้กับทุกคนได้รับชมกันอีก ไว้เจอกัน สวัสดีค่ะ